เย็นโกยมาก่อน มันสูงโพดอ่ะโกยมาก่อนอ่ะ
เดี๋ยวแอบได้แอบเราไม่ไกล
มันตีอย่างนี้ดิมันตีข้างล่างนี่ มันตีข้างล่างนี่ เออลงข้างล่างก่อน ลงลงไปไม่เป็นไร
ได้
มาเลยทั้งสามคนมาเลยมาโกยปูนหน่อยนี่ ดีกับยายฮันนี่นี่ ไปแม่
ยึดสู้ๆนะ
ลากมาเลย
กี่ถ้วย จะมีน้ำแข็งใสเด้อ
เอามาเลยครับเอามาเลยช่วยนับเลยผู้ชายเนี่ย
เพราะว่าคนจะเลี้ยง จะไปทำให้ก่อน
กันเร็ว กันเร็วเร็ว
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง
ฟังเสียงตบนะครับเด้อ
เห็นไหมไม้แผ่นอยู่บนเห็นป่ะไม้แผ่น
มันมันไม่ถึงนะผมว่า
ไม้แผ่นอยู่บนเห็นป่ะไม้แผ่นน่ะ
ขยับ
ไม้แผ่นอยู่บนไปดูได้มีป่ะไม้แผ่นน่ะ
สลัดหน่อยอีกอ่ะ
ผ่านมาไหม ไอ้กวาดมาวะนี่ไอ้เช็ด
เอาดันเข้าไปอีกดันเข้าไปอีก อืม อ่ะเดี๋ยวจะเพิ่ง เดี๋ยวน้องพี่เต็มก้อนน้องคุณจะเพิ่งได้
เออเข้าใจ
ไอ้ยืนดันให้ท่านนี่เต็มก้อน ถ้าคุณอาจจะบ่ไม่บ่ต้องเคลียร์ขนาดนั้นถ้าคุณอาจจะเอาเต็มไว้เมียนไปคนก็สิบ่เตะ แต่ว่าเดี๋ยวเตะเต็มตรงนี้ก่อน
ตั้มบอก เท่าไรล่ะ
แห้งก่อนนะเนี่ยโอ้
โอเคได้ครับได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยว
หาคน
โกยกัน มีแต่จะเรียกให้ใครในไม่สูงบ่ สูงอยู่สูงอยู่
ทางไหน
นี่ตรงกลางนี่
นี่เด้
ฟังให้มันไหนเรา
นี่บ่
น้ำบันไดเนี่ยออกไหม
นี่บ่
เออหันละ
หลายบ่
หันละเออ ไหนมาโซลบลงมา
พี่พี่พี่
แต่แล้วพี่
ไปครับ
เออ
ติดแล้ว
ไปบ่ได้แล้ว
นี่บ่
แอนเลย หาชิด
โอ้ อย่าเรียนอยู่ ก็ดูไปนะ
ไป
ตามมือได้ป่ะ
มือหนามือที่มีครับ
หุ่นหนามือที่หุ่น
โอ้
เอาลบลบลบอันนั้นนาใช่
สี่สี่ใครกันรอ
เฮ็ดให้มันเต็มแบบ
ว่าเขาได้
จากที่เหนือถูกนะแม่ แม่ครับ
พี่แปรพี่พี่พี่ให้ก่อน
ตามมีแม่โย
นะครับ
กลางไม่มี
ฮะ พี่ พี่แปรนี่ ไม่แน่น่ะ
เอาให้มันเมื่อยเนาะ
ว่า เพิ่นเล่นผมขัดมันแล้วเพิ่นจี้เอาจี้เอาอยู่ครับที่ผม
กระทบสละกดดันเจ้าคือสละ
ผมขึ้นเพิ่นไปเนี่ย
คอยไปเกรงใจก็จะเข้าไปอยู่นี่
โอ้โห
บ่ได้ใส่บูทไปเลย อย่าพักแล้ว
ขัดมันไงครับ
เขาจะส่งตือแล้วไปแห้งอยู่ดิ
มันนี่ได้แล้วมาเมิดเนี่ย
คือว่าบ่ได้คิดว่ามันเมื่อยแล้ว คือบอกน้ำหนักลูกตามลูกมัน
ไปเลยเออไปเลย ไปเลย
แม่นบ่ยังนาอยู่ไอ้
หนา
ฮะ นาทุกประบาล
หนา
ผู้ใดบ่มากดถมครับถมแน่ได้นี่นะ
แกมองมองไอ้อีก
ฮะ
ผมนี่แหละครับ
ถมครับถมแน่แต่ถมปานที่บ่ขยับแท้
ไม่สีไหน
เออ ลดลงมาจากปาดลดลงมานี่นะ
โอ้ อนุโมทนาสาธุ
โอ้ปวด โอ้ปานนี่ก็ได้ ปานที่ของเรา
มาเคลียร์นะโอ้
นี่เลื่อนเลยความดี
ปาดปาดช่วยนะโอ้
เลื่อนเลื่อนนี่โอ้เออปาดลงมา ละเออ แม่มันนี่
โอ้แพงกว่าเลย
กบตายเราทันทีแต่รุ่นนี้ ห้องเราตายทันทีเรากบรุ่นนี้
มันเอาตัวโดดตัว
เรา
เทียบครับ
แก่เลยพี่นะ
เนี่ยเป็นไรป่าไปเพราะอะไรไม่ใช่นั่นเพราะอะไร
เดี๋ยวมันหมดเมื่อกี้ เราไม่โอ้เออ
โอ้ยตรงบันไดออกมา
นี่นะ
มีบันได ตีบันได ตีบันได
มันหน่อยเดียวเลย
ก็ได้หน่อยเนี่ย
มันสิบ่ได้อยู่บ่ลุง
มันมีสวย มันก็เลย เพราะว่ามองแล้วสวยมากเลย สวยมาก
โอ้ เอาลุย
เอาเล็กกว่าหน่อยนะยังไงเออนี่เล็กกว่า
เอ๊ะโอ้ไปเปลี่ยนเกือบ
เก็บนะ พอแล้วครับ
มองได้ครับ ตีบันได
เนี่ยโกยมาเลยตรงตั้งแต่ของเราน่ะบันไดพอแล้วงั้นน่ะ บันไดนะพอแล้วมันบางมากเพราะไม่แทบจะไม่มีปูนเลยตรงนั้นน่ะ เออตรงนี้แหละนี่ตัวส่วนนี่ เนี่ยล้นขอบนี่นี่ตรงนี้ลากไปนี่ สามเหลี่ยมอยู่ใส่ไหนวะ สามเหลี่ยมนี่
ก็เอาปูนไปอันเลย
สามเหลี่ยมเลย
เอาใส่
เออนั่นแหละอืม
เอาเจ้ยจะมากับไผ่
มาป้าแตนไปซื้ออัน สีก็เลยมานำแม่พี่ก็มาค่ะ
แม่พี่ก็มาบ่
เอาอยู่บ่อันนี้
เนี่ยหาเจอ
มันไม่ชนบ่แบบไหนหรือไงไม้ไม้แบบไม่ชนบ่ มันไม่ชนแบบบ่ไม้แบบ
ชนครับลุง
โอเค มาเอาสามเหลี่ยมมาสาวเจ้ยมา โยนี่ นี่นี่มันล้นนี่
เอียงไป เบิดมือบ่ใส่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะคะมีฝากไว้ที่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอ้า ผู้ใดไปซื้อสี มาแล้วบ่
เอามาผิด ไม่ได้ไปซื้อครับ
ฮะ
โอ้ ใส่หัวปัด
เจ้า
ดีนี่เรา
เขาก็ซื้อสีแบบไหนสั่งแบบเรือมันบ่เข้าใจว่า